้องเอ้ยมาอีกแ้ได้จะคูอพ้นพานี่นี่แล้วจะเธอได้เพราะว่าคมมันมี่เข้านะน้องเสพะนั่งเข้าไล้วคืยนังเี่าแล้วเอ๊ะเสพาเสอ่าเอฟสี่ว่าให้ปลูกบนนี่เด้โคที่ไก่เพราะมันอยู่ใกลน้ำเลยจะน่าให้ลูเนาะนำเนาะ นาจถ้าปูาสไนงะงค่ะลองค่ะลองไปลองเลยนะมั้งมันก็ถือง่ายน,นะอวยมากมบรค่ะโอ้ตันเข้าเนาะมันเข้ากว่าตัวน,นีน้เลยม่เนีเอาไปให้บ้าหนงท่าด้

เลยแหละพอน้องเอ้ยเด็กประมาณนี้เนาะโอ้ยน้องเซฟ้าคู่จุกมาถึงกลัวกันไหมมาเกาเลยทุกคนเลยเบิ้งสายฟ้านี่คือมาคลินกีฬาแท้เบิ้งเบื้งเบิ้งเลี้ยงเสียมาให้พี่น้องเบิงก่อนสายฟ้ามียางกระตี้ด้วยเพราะนี่มันรุดมาเลยนี่มันจะถอดอมมัดเลยนี่ เ๋้วสิไปอันซอยป้าหนงแบบน้ออย่านขนมเดี๋ยวเันกเสียอันั้ไปสวัสมาพูดละไปบอนอัน แล้ว,ลว,ลวเดี่เาอนยนอนคลิปต่อไปกันสิเราตดตามเบิรงเนาะโถงโง่ก็ไรเดน้องเซฟานาะงูงกเ็เต็มอยู่เลยโงเูะนะโงเพื่อนนะฮะเ่นผู้ใดไม่อทำไมามเริ่มขมวะมวดะไอที่เริ่มขมวด่หา,หาดัง อาวพดแล้วยังไอ้บ่าวยังรถรถทั้งกุทไปเดี๋ยวมาช่วยกันก่อนทุกคนเลยมาทีทไอ้บ่าววันนี้ฮอเซอ์แล้วอนโ่ยนยโดน่ยดีิดนักอยูเด้อดี่ว่ามีสางนี่ิดนักแต่เลยเนาะ น้าซอยกันซอยกันส,นสบาบี้พอความคิดกับเห็นซอยกันแลน,น่สินะเนาะคิดนักจีเกลยดิ <laughs> ทาง,ง um กูบก่อนท้องร้นละแสดงว่าขาำกันได้นะคุณโรฮีก็ได้วายหรอเรื่องคุณนะทางเราลงอีมะมันเป็นดินทายแล้วล่ะยบกอีซาว กันถึกส่งหรือเปั่นนั่นขาดได้ด้วยมัขาดไม่แห็น วัอนี้เอาสองเสาเปิดก่อนเด้อพี่น้องอน,นื่นะออตึงมาว่ากันใหม่เนาะเพราะว่าเวลาของเหา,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 ามากะอย่าหมอจอจันเข้ามานะพี่น้องสี่โมงแล้วในตอนนี้ฮะเหากะซีได้บักแต่เสานั้นกับเสานี้เนาะบี่น้องเะพอดีว่ะ มันสี่โมงแล้วพี่น้องเพื่อเฮาเมรอนมันหกโมงพอดบ้านพอดีค่ำเอ่มืออื่นเนาะมืออื่นทาจังมาทําแบบนี้พอนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสำเร็จมีมืออื่นต้องมือเหือแหลไปเออสองมือนี่แหละเป็นได้เนาะมันหนากำมาไกลนะมืออื่นนี่คือว่าคันเฮามานี่แม่นต้องได้นอนเหมือนบ่เออคือเสียผ้ามาน้ำเออซือเสื้อผ้ามานน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เศร้าจะนอนแรงเลยเศร้าหอนแรงเลย เพราะว่าบางครั้งลืมโทรศัพท์ที่เปิดสัญญาณแน่ป่วพี่น้องก็นเลยเมื่อก้อนป่วพี่น้องเลยเสื้อผ้าก็บ่ได้ถือมาแน่อีกย่างกับว่ามากะบ่ได้ตั้งท่าว่าสิมานอนนะมาอื่นบาพี่พิ่นก็สินอนเฮาก็นอนนําเพิ่นพอดีมื้ออ่ยู่นํากันม่วนหลายคนมื้อนี้ทามานัดกันทายังไงกันเออทำมานอนบ่เป็นหยังงานนี่ค่อยเฮ็ดไปเด้ือยเหนแล้วก็เผื่อความ ส่วนเออเพืความส่วนก็แน่นอนแน่แน่เห็ดไวไลคกระหว่าเอาเห็ดโบเป็นเนาะแม่ยังเป็นพิษพลาดเลยพิษพลาดนางเพิ่นสิว่าโอ้เห็ดโบเป็นกับยากเห็ดโบเน็นไว้พี่น้องต่างซอยเพิ่นเพิ่นกับอยากให้ซอยเฮากับซอยเฮากับบริวาอยากได้เงินได้คำไม่ได้หรอกฮาบริวายเนอร์ขอยเห็ดเป็นเด้อเพิ่นว่าให้ซอยเน้อย เอากระโดยก็คือเลื่อยไม้นี่แหละเฮากระพอเลื่อยได้อยู่เตาะตะบูกะพอต่อได้เฮากระอาศัยโดยตามตามที่เฮาเคยเห็นมาโดยเฮาก็เลยเฮ็ดแบบแบบเขาผ่ากันเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเนาะกรซอยกันถ้าไอ้เพิ่นมาเนาะคือบ่าแก้วเพิ่นมาเพิ่นกระสิออกคําคิดคอมเมนต์ให้เฮาแล้วเฮาก็เฮ็ดท่าเพิ่นแบบนี้แหละถ้าเพิ่นมาแล้วกระจังซอยกันเฮ็ดพร้อมกันอีพี่น้อง โดยเอ้าคลิปหน้าพ่อกันไหมเด้อโดยเนาะมบ้านน้องนาะมวันนี้ฮะส,สีได้อำหนักพาจากเด้อพ่อนพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวบ่าพี่เพิ่นกันยังเฮ็ดภารกิจอยู่ทางไหนกันทุกคนเนาะเอ้ามาบ้างสีได้อำหนักพาจากเด้อบ้านพี่พี่มีแหงเบิร์ตทุกคนและฝากติดตามช่องยูทูปก็คือ,อบ้าบ้างวิธีชีวิตเพ่อนพี่นอ้องเนาะไปเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ้าบ้างนะเนาะอีกช่องทางหนึ่งก็คือบ้าบ้างกำลังเริ่มไปดำเนินการใหม่แล้วก็สีให้อ่า ขึ้นนั่นขอ,อเส้นไปไหมเนาอะ,อะเส้นหรือว่ายัางอยู่ตัวตนไปไหมอะไรเพราะว่าซ่องเก้าเบาบางเสียดายก็คือคนที่ตามร้ายเนาะอ่ากจจะเล่นติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เบาบางวิธีชีวิตและอ่าเบาบางอ่าแชนแนลนะพีออพ่น้องเนาะสองซ่องไปเดี๋ยวกลับก่อนตอนพี่น้องเอ้ย